เสียงลมพัดเหนือบึงโขงหลง แสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำ ณ ดินแดนนี้มีตำนานที่ยังมีลมหายใจ ใต้ผืนน้ำอันเงียบสงบของบึงโขงหลง มีดวงจิตของกษัตริย์ผู้ถูกสาป พระอือลือราชา ผู้กลายเป็นนาคราชเฝ้าเมืองที่ล่มสลาย บึงโขงหลงบริเวณนี้เดิมชื่อเมือง รัตตภานคร มีความรุ่งเรืองยิ่ง มีพระอือลือราชาปกครองร่วมกับพระมเหสีนางแก้วกัลยา มีธิดาชื่อพระนางเขียวคำ และต่อมาพระนางได้สมรส และมีพระโอรสชื่อ พระเจ้าฟ้ารุ่ง ผู้รูปงามและเฉลียวฉลาด ตำนานเล่าว่า พญานาค ลิลณีธิดาแห่งพญานาคราช ได้แปลงกายเป็นมนุษย์ และขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ และได้พบรักกับเจ้าชายฟ้ารุ่ง ในที่สุดได้เกิดการอภิเษกสมรส การแต่งงานคือการเชื่อมระหว่างสองโลก การจัดงานจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ แต่แล้วเพราะบุญหรือกรรมนำพา พระองค์ทั้งสองอยู่ร่วมกันได้3 ปี แต่ไม่สามารถมีบุตรได้ เนื่องจากเรื่องของทาสระหว่างพญานาคกับมนุษย์ เมื่อเวลาเนิ่นนาน พญานาคลิลณีที่อยู่ในร่างมนุษย์เกิดล้มป่วย และกลายร่างกลับเป็นพญานาคเหมือนเดิม ประชาชนมาพบเห็นเกิดความกลัว จึงไปแจ้งกับพญาอือลือ ให้ทรงเชิญพระนางกลับสู่เมืองบาดาล เมื่อพระนางกลับสู่เมืองบาดาล พญานาคผู้เป็นบิดาเกิดความเกรี้ยวกราดและโกรธมากเนื่องจากไม่พอใจที่ มนุษย์ ดูถูกดูแคลนชาติกำเนิดพญานาค ท่านจึงดำริจะสาปทำลายเมืองให้จมให้เหลือเพียง3 วัดเท่านั้น ตำนานเชื่อกันว่า พระอือลือราชามิได้เสียชีวิตในครั้งนั้น แต่ถูกพญานาคจับไปและองค์พญานาคาได้สาปท่านให้กลายเป็นพญานาค เพื่อเฝ้าสถานที่แห่งนี้ตราบนิรันดร์จนกว่าจะมีเมืองเกิดใหม่ ผู้ศรัทธาเชื่อกันว่าดวงจิตของท่านยังคุ้มครอง ผู้ศรัทธาเชื่อกันว่าบริเวณนี้คือบึงโขงหลงที่ท่านดูแล และยังมีอีกหนึ่งความเชื่อ ผู้ศรัทธาเชื่อว่าท่านได้ดูแลคุ้มครองภูลังกาอีกด้วย ในปัจจุบันจึงมีคนสักการะท่านก่อนที่จะขึ้นถ้ำนาคา ตำนานอาจมีหลายความเชื่อมีหลายตำนาน แต่ศรัทธาของผู้ศรัทธา ยังคงอยู่ในใจและศรัทธาต่อพ่อปู่อือลือนาคราช ไม่เสื่อมคลายตราบนิรันดร์ผมต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์เทศบาลบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอบคุณครับระหว่างเล่าหากผมผิดพลาดประการใดผมต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและพบกันใหม่สวัสดีครับ